สวัสดีครับ สวัสดีเฮียทุกคนเลยนะครับ สวัสดีครับ ลืมปิดเสียง ดูปลัดขิกหัวหอมกันหน่อยนะพี่นะ <laughs> ของผมอาจจะอันน้อยนะ อันนิดนึง อันนี้เขาเรียก ปลัดจอมเจ้าชู้นะครับ หรือปลัดขิกหัวหอมนะ อันนี้อาจจะเป็นต้นแบบเลยหรือเปล่าไม่แน่ใจ แต่เป็นปลัดขิกหัวหอมชิ้นใหญ่มาก ชิ้นชิ้นแบบ พี่ดูแขนผมเลย ก็เท่าแขนอะ แต่ว่าขนาดขนาดใหญ่มากนะครับ โดยรวมก็พันผ้าไว้ แล้วก็มีการจานหมึกอักขระนะครับ รอบเลย อ่า เป็นการจานหมึกอักขระรอบเลย โอ้โห สุดยอดมากๆเลยนะครับนี่ เป็นยันของหลวงพ่อแน่นอนนะครับ ผมไปดูมาแล้ว ก็โดยรวมไม้นะครับ <coughs> ไม้เนี่ย เป็นไม้แกะเดิมเลย ไม่มีการลงสี แต่อย่างใดนะครับ แล้วก็ มีการแปะทอง มีการอ่ามีการโดนเทียนโดนอะไรนะครับ ก็ธรรมดานะครับ การ ลูกพี่ผมเขาไปบูชานะครับ แล้วก็ได้นำมาให้ผมมาเผยแพร่นะครับ ในเรื่องของ อ่า วัตถุมงคล หัวหอมชิ้นนี้นะครับ ก็ขนาดใหญ่พอสมควรเลย ถ้าถ้าเทียบกับ หัวหอม ปกตินะครับ ถ้าเทียบกับหัวหอมปกติเดี๋ยวผมมาเทียบให้ดูนะพี่ มันก็จะ อาห่างกันเยอะพอสมควรนะ โอ้อยู่ไหนวะนะ ไปแล้วหัวหอม สักครู่นะพี่นะ หัวหอมผมไปไหนแล้วเนี่ย อ่าเทียบกับตัวนี้ก็ได้ เทียบกับขนาดนี้ ใหญ่ใหญ่มากนะหัวหอม ใหญ่มากๆเลยนะครับหัวหอม ก็ถือว่าเป็น อีกหนึ่งชิ้นเลยที่ผมนำเสนอให้ ในเรื่องของ ความหายากนะครับในเรื่องของความหายากแล้วก็ ผมมองว่ามันแปลกดีอ่ะผมมองว่ามันแปลกแล้วก็ ไม่มีใครน่าจะมีนะ อาจจะมีแหละแต่มีไม่มากหรอกถ้าขนาดเนี้ยถ้าใหญ่ขนาดนี้ผมมองว่ามีไม่มากนะครับ มาฟังเกี่ยวกับรายละเอียดกันหน่อยดีกว่านะที่ผมหามาวันนี้นะครับ หัวหอมก็รูปทรงใหญ่มากก็ดูจากความสวยงามก็พวกพี่ก็ติชมกันได้นะครับ อ่า ก็เดี๋ยวมาฟังรายละเอียดเกี่ยวกับหัวหอมกันหน่อยนะครับที่ผมหามาวันนี้นะ อ่ารายรายละเอียดนะครับเกี่ยวกับตำนานนักล่านะ ปล่อยออกหายามค่ำคืนนะครับ ด้วยคาถานาเตสุเตนะ คุณปลักหัวหอมจอมเจ้าชู้นะครับตัวนี้ อ่า ก็ ใช้เจ้าของเจ้าของเก่าเขาใช้เนี่ยเขาเห็นผลตลอดนะครับปิดทองนะครับและพรมน้ำหอมไว้นะครับ ปิดทองและพรมน้ำหอมไว้ด้านบนนะครับ <coughs> ขออนุญาตครับ อ่ารายละเอียดต่อไปนะครับ เจ้าแห่งมหาเสน่ห์เมตตามหานิยมนะครับ ต้องคุณพ่อหัวหอมจอมเจ้าชู้นะครับบนได้ขอได้ตามใจปรารถนานะครับ ใครค้าขายนะครับใช้แล้วจะรู้ว่าท่านมีจริงนะครับ การเงินไม่ขาดมือและเป็นที่หมายตาของเพศตรงข้ามนะครับด้วยการจานมือณเตสเตมหาสุเตนชานะครับณชาลิติยันนะอกแตกนะครับหัวใจสตรีณวนณเวียน หลงไหลนะครับและณเศรษฐีนะครับ ไม้สันตาบันนะครับสิ่งนี้ตัวจริงอยู่แล้วนะครับ ก็ปลัดขิกของหลวงพ่อพินานะครับ อ่า มีหลายชื่อนะได้แก่หัวหอมเจ้าคุณพ่อหัวหอมนะครับหัวมนุษย์ แล้วก็ตามประวัติในการสร้างนะครับถ้าใครไปได้ปลัดขิกของท่านนะท่านจะบอกว่าให้ไปวัด ของเองมาว่าขนาดเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวจะทำ ปลัดตามขนาดของเองโหอันนี้คือบทความนะครับแต่ถ้าขนาดนี้คง <laughs> คงยังไม่มี <laughs> ถ้าใครยาวใหญ่ขนาดนี้นะครับผมก็โอ้โหเกินไปนะพี่นะด้านหลังของปลัดขิกนะครับ ก็ ส่วนตัวผมมองว่าเป็นการแกะเฉพาะเลยนะเป็นของ อ่าของเฉพาะคนนะครับมีไม่มีไม่เยอะนะครับทำเฉพาะคนอยู่แล้ว แล้วก็ ส่วนตัวนะครับ อ่าปลัดของหลวงพ่อเนี่ยจะเด่นเมตตาสูงกว่าสำนักอื่นนะครับ ไปทางเรื่องผู้หญิงเลยไปทางเรื่องมหาเสน่ห์นะครับ แต่มีข้อห้ามนะครับหาก ได้เป็นผัวเป็นเมียแล้วนะครับห้ามทอดทิ้งเป็นอันขาดนะครับ เวลาใช้ปลัดหากเราชอบผู้หญิงคนไหนนะให้ตั้งจิตระลึกถึงผู้หญิงคนนั้นนะครับ อ่าแล้ว เอานิ้ววนรอบปลัดขิกนะครับและแตะน้ำหอมและแป้งนะครับแล้วภาวนาถึงหน้าผู้หญิงคนนั้นนะ สวดคาถาของหลวงพ่อนะครับโอมมะอะอุนะครับนะเตสุเตนะมหาสุเตนะชานะครับ เอานิ้ววนไปเรื่อยๆนะพยายามนึกถึงหน้าผู้หญิงคนที่ตนเองชอบ ภาวนาจนขนหัวลุกนะครับทั้งตัวถือว่าเป็นอันใช้ได้ผู้หญิงคนนั้นก็จะฝันถึงนะครับเรานะไม่ ไปมีอะไรกับเขานะครับ พอเจอหน้าเขาก็จะเขินอายนะเครื่องรางของหลวงพ่อนะครับ หลวงพ่อเสกจนมีจิต สามารถไปเข้าฝันได้ส่วนปลัดชมดนะทำให้ อ่า เป็นหัวชมด อีกเรียกอีกอย่างเลยพระอินทร์จำแรงนะครับ อ่า แล้วก็ ปลัดขิกนะครับหรือ เป็นเครื่องรางที่ได้รับความนิยมนะครับอีกหนึ่งเลยของคนไทยนะ ปลัดขิกส่วนมากนะครับแกะสลักมาจากไม้ที่ชื่อว่าเป็นไม้มงคลนะหรือบางทีอาจจะทำจากหินทองเหลืองหรือทองแดงนะครับ ไม้กำลังปังหานะครับเขางาเขี้ยวและสัตว์นะครับแกะสลักเป็นรูปร่างอวัยวะเพศชายนะแต่ไม่มี หนังหุ้มปลายนะอวัยวะมีขนาดต่างๆและความยาวพอเหมาะกับขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางนะครับ เมื่อมีการแกะสลักแล้วนำมาบูชาเป็นเครื่องรางของขลังนะจะต้องทำการปลุกเสก จากผู้คนผู้ที่มีความรู้ด้านไสยศาสตร์นะหรือพระภิกษุนะครับ ซึ่งหากทำการปลุกเสกด้วยพระภิกษุ ก็เชื่อกันว่าจะได้รับพระคุณ พระพุทธคุณนะครับมาด้วยในเรื่องปัจจุบันพบว่าปลัดขิกส่วนใหญ่ มาจากปลุกเสกจากพระภิกษุนะครับคนไทยบางคนเชื่อกันว่า ให้คุณแก่ผู้บูชาส่วนชาวต่างชาติ ก็ทำเป็นของสะสม ส่วนชื่อเรียกปลัดขิก ไม่มีที่มาปรากฏได้แน่ชัดจึงเรียก เช่นนั้นนะครับส่วนคำว่าปลัดหมายถึง ตำแหน่งรองจากตำแหน่งที่เหนือกว่านะครับหรือ สันนิษฐานว่าพ้องเสียงกันมาจากคำว่า ภาษา สกัดนะครับ แปลผมข้างเคียงว่าเนื่องจากผู้บูชาปลัดขิกนิยมแขวน ไว้กันที่เอว หรือหากเป็นเด็กจะแขวนไว้ที่คอ เมื่อมีผู้พบเห็นก็เกิดการหัวเราะคิกคักนะครับ จึงอาจเพี้ยนมาเป็นปลัดขิกนะครับ <laughs> อ่าพอจะเข้าใจนะพี่นะ อ่าส่วนประวัตินะประวัติของปลัดขิกนะที่ผมหามาคร่าวๆนะครับ <coughs> ตามความเชื่อเล่าสืบกันมานะครับ สันนิษฐานว่าอาจจะได้รับอิทธิพลมาจากชาวอินเดียนะในแถบตะวันออกเฉียงใต้เฉียงใต้นะครับ ประมาณ สองพัน ปีก่อนนะครับ โดยเกี่ยวข้องกับชาวอินดูนะครับที่นับถือพระศิวะ และบูชาแท่นหินแกะสลักอวัยวะเพศชายนะครับเรียกว่าศิวลึงนะครับ อ่า การเริ่มบูชาปลัดขิกนั้นมีจุดมุ่งหมายมาจากการบูชาพระอาทิตย์พระจันทร์นะครับ ซึ่ง มีการสร้างเสาหินผสมผสานเป็นรูปร่างของพระอาทิตย์พระจันทร์เข้าด้วยกันนะครับ หากดูผิวเผินจะคล้ายกับอวัยวะเพศชายจึงสามารถ ลิงก์เมื่อมีความเชื่อของพระอิศวรนะครับ หรือพระอินทร์พระอุมานะครับศิวลึงจึงได้สร้างขึ้นมาให้มีขนาดเล็กลงเพื่อความสะดวกในการพกพานะครับ บางตำนานกล่าวว่าเกิดจากบรรดาเทพและมนุษย์รวมกันสร้างเป็นพระบูชาพระศิวะนะครับ แต่การจัดสร้างพระศิวะเพื่อบูชาอาจดูเป็นเรื่องธรรมดามากเกินไปนะครับ จึงได้สร้าง ศิวลึงนะครับ ขึ้นบูชาซึ่งอาจเป็นสื่อถึงความมีราคะของพระศิวะนะครับ อันนี้คือรายละเอียดนะครับ อาจจะเอามาเชื่อมโยงกันได้นะอ่า ส่วนอีกตำนานหนึ่งกล่าวว่าวันหนึ่งนะครับ พระศิวะนะครับเสพสรร วาดกับพระอุมาในท้องพระโรงนะครับทำให้บรรดาเหล่าเทพ ที่เข้าเฝ้า เห็นเข้านะครับ และแสดงความไม่นับถือต่อพระศิวะนะครับ ด้วยเหตุนี้นะครับ พระศิวะจึงบันดาลโทสะและประกาศในท้องพระโรงนั้นว่าอวัยวะ ของพระองค์นี้แหละ จะปกปักคุ้มครองแก่ผู้เคารพหากเทพ หรือมนุษย์ผู้ต้องการความประสบความสำเร็จและความสุขในชีวิตนะครับ ต้องเคารพบูชากราบไหว้บูชาอวัยวะของพระองค์นะครับ บางตำนานเล่ากันว่าวันหนึ่งนะครับ เกิดโรคระบาดจนมีผู้คนล้มตายนะครับ เป็นอันมาก และเชื่อกันว่าเกิดจากพระอุมานะครับ ของพระศิวะเกิดบันดาลโทสะโดยไม่ทราบผลนะครับ เหล่าพราหมณ์จึง แก้ด้วยการทำการบูชาอวัยวะเพศชายเพื่อ เป็นตัวแทนพระ อิศวรนะครับ และทำให้โรคระบาดนี้หายไปในที่สุดนะครับ อ๋อ ความเชื่อในปัจจุบันนะครับ ก็ปลัดขิกในปัจจุบันนอกจากทำโดย ผู้ที่มีความรู้ด้านไสยศาสตร์แล้ว ยังพบว่า ถูกสร้างโดยพระภิกษุ พระภิกษุนะครับ และได้ความ นิยมอาจเพราะมีความเชื่อทางด้านพุทธคุณประกอบกันนะครับ หรือบางครั้งถูกสร้าง โดยผู้มี ความศรัทธาในพระภิกษุนั้น แล้วทำการแกะสลักปลัดขิกจากนั้นจึง นำให้พระภิกษุที่ตนเองนับถือปลุกเสกนะครับ นอกจากนี้ปลัดขิกจะถูกมองว่าเป็นงานศิลปะอย่างหนึ่งนะครับ อ่าเพราะมีการแกะสลัก ที่เป็นรูปลิงหรือรูปร่างผู้หญิงเปลือยกาย ซึ่งล้วนแต่มี ความเชื่อที่ผสมผสานกันนะครับอ่า เช่นลิงอาจจะมองในเรื่องของความคล่องแคล่วนะครับ ส่วนผู้หญิงอาจจะหมายถึงมีเสน่ห์หรือการทำให้ชาวต่างชาตินำไปเป็นของสะสมได้นะครับ โดยมีความศรัทธาร่วมแล้วหรือไม่ก็สุดแล้วแต่จะคิดนะครับ ก็ รายละเอียดทั้งหมดที่ผมหามาในวันนี้นะครับ ก็จะมีความรู้เกี่ยวกับปลัดขิก หัวหอมจอมเจ้าชู้นี้นะครับ แต่ขนาดที่ผมเอามาก็คือขนาดใหญ่นะ อาจจะไม่พบ พบเจอกันน้อยมากๆเลย เป็นการแกะ อาจจะเป็น อ่า หนึ่งในยี่สิบสามสิบชิ้นก็ได้ ผมยังไม่เคยเห็นของใครนะ อาจจะยังไม่เคยเห็นของใครที่มีแบบประมาณนี้นะครับ ก็เลย เอามาเผยแพร่ให้ทุกคนได้เห็นและตัดสินใจเอานะครับ ส่วนความรู้เพิ่มเติมก็ได้นำรายละเอียดที่เชื่อมโยงเกี่ยวกับความรู้ของปลัดขิกว่าความเป็นมามาจากไหน มาจากประเทศอินเดียหรือพราหมณ์อินดูนะครับ ก็เชื่อมโยงมาจากพระอิศวรพระศิวะนะครับ ก็รายละเอียดเนี่ยมันมันมันมีมาตั้งแต่นานแล้วนะครับ แล้วก็ มันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลในเรื่องของปลัดขิกหัวหอมนะครับ ใครที่ อ่า ดูก็เสพอย่างมี สติ แล้วก็ใช้วิจารณญาณในการรับฟังรับชมด้วยนะครับ ผมเนี่ยเอามาเพื่อเผยแพร่ให้ทุกคนได้เห็นในเรื่องของวัตถุมงคลยุคต้น หรือสิ่งที่มันอาจจะใหญ่ อาจจะอา อาจจะไม่เคยเห็นกันก็มาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันนะครับ ส่วนตัวก็อยากให้ทุกคนนะครับ ศรัทธาจากตัวหลวงพ่อนะครับ แล้วก็ เรื่องวัตถุมงคลเนี่ยค่อยๆศึกษากันไปร่วมกันนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ใครที่ชอบวัตถุมงคลหลวงพ่อพินะนะครับ ก็ฝากกดถูกใจกดติดตามและกดแชร์ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ก็ วันนี้นะครับ ผมได้ให้ความรู้เกี่ยวกับปลัดขิกชะมดจอมเจ้าชู้นะครับ หัวหอมนะครับ ก็กล่าวผิดกล่าวถึงใครขอโทษขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ผมไม่ได้มีเจตนาร้ายต่อใครเลยนะครับ ก็มานำมาเพื่อเผยแพร่ ให้ทุกคนได้เห็นนะครับ ว่าเออเรื่องราวแบบนี้มันมีอยู่จริงนะครับ ก็ ขอบคุณเฮียทุกคนที่เข้ามารับชมผม ไม่ว่าจะเป็นพี่ๆหรือใครก็ตามนะครับ ที่เออมาดูมาให้กำลังใจกันก็ ขอบคุณอย่างใจจริงนะครับ คอยอุดหนุนกันสิบบาทยี่สิบบาทก็เป็นกำลังใจให้น้องคนนี้นะครับ ขอให้เฮงๆรวยๆทุกคนเลยครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ